สวัสดีค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะ ลงทะเบียนคนละครึ่งรอบเก็บตก เตรียมพร้อมให้ประชาชนรับสิทธิ์เงินช่วยจ่าย สามพันห้าร้อย บาทในวันพรุ่งนี้จ้า ตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไป คนละครึ่งรอบเก็บตก เตรียมพร้อมให้ลงทะเบียนกันแล้ว อย่าลืมกันนะคะ หกโมงเช้าพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบ มกราคมค่ะ อีก หนึ่งจุดสามสี่ ล้านสิทธิ์นะคะ ให้รีบให้ไวให้ทันนะคะ รอบนี้นะคะ เพราะรอบนี้เป็นรอบเก็บตกจากรอบที่แล้วนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วมีจำนวนประชาชนอีกจำนวนมากนะคะ ที่ลงทะเบียนไม่ทัน รอบนี้รัฐบาลนะคะ ก็เลยนะคะ มีรอบเก็บตกนะคะ เตรียมพร้อมเลยนะคะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ในวันพรุ่งนี้จำนวน หนึ่งจุดสามสี่ ล้านสิทธิ์นะคะ ยี่สิบ มกราคมตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
One, two, three, come on!
Come on, come on.